สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเลขไมล์แท้รับประกันซื้อคืนเต็มราคามองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม
สวัสดีครับ ผมเบียร์ วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่กับรถเข้าใหม่นะฮะเพิ่งจะซื้อเข้ามาสดๆร้อนๆเลยครับ นี่คือ Honda Accord ครับ สองจุดสี่ อี แอล Navigator ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด เป็นตัว Minor Change นะฮะของเจ้าตัว จี เก้า นะครับท่านผู้ชม ตอนที่ออกห้างป้ายแดงเนี่ยมีค่าตัวสูงถึง หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ วันนี้มาจอดที่ผมผมขายแบบเบาๆเลยนะฮะท่านผู้ชม หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หายไปร่วมๆล้านนะฮะตีซะหนึ่งล้านบาทเลยก็ว่าได้ครับท่านผู้ชม ก็ต้องบอกว่า ราคาเบามากๆเลยนะฮะลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยต้องรีบเลยคันนี้อยู่กับผมไม่นานแน่นอนนะครับเลขไมล์ใช้ไปแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลก็ตกเฉลี่ยปีหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่น กิโลนิดๆอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติมากๆ คู่มือกุญแจสำรองยังอยู่ครบๆเดี๋ยวผมจะรีวิวทุกซอกทุกมุมเลยหากใครสนใจคันนี้อยู่แนะนำว่าให้ดูให้จบนะครับเพราะว่าหากคุณดูจบแล้วบอกได้เลยว่าสามารถที่จะตัดสินใจซื้อกับผมได้เลยนั่นเองครับ ท่านผู้ชมรถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะหรือว่าสีเทานะครับอันนี้แล้วแต่จะเรียกกันนะครับเป็นตัว Minor Change นะฮะตัวสุดท้ายของเจ้า จี เก้า นะครับเริ่มจากไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะฮะเห็นไหมครับไฟ Daytime Running Light มีมาให้ด้วยไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี ครับกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะฮะมีสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลางริ้วรอยต่างๆยังมีอยู่เห็นไหม รอยสะเก็ดหินนะครับรอยขูดขีดนะครับก็รถใช้งานนะครับผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดด้วยแต่โฉมหน้านะฮะของเจ้าตัว Minor Change นี้ก็ต้องบอกว่า ดูหล่อนะฮะไฟทำให้หล่อขึ้นครับท่านผู้ชม อ่ะมาถึงตรงนี้เดี๋ยวเปิดดูโครงสร้างที่ห้องเครื่องเลยครับเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะฮะท่านผู้ชมเป็นโช้คค้ำยันนะครับสองต้น อ่าสุดได้เท่านี้นะฮะ ดูความเดิมของฝากระโปรงก่อนนะฮะความสม่ำเสมอของสีนะฮะเม็ดอาร์คเนี่ย ชัดๆเลยคมๆเลยสันลอนการขึ้นรูปนะฮะ ของฝากระโปรงเห็นไหมครับต้องเหมือนกันซ้ายและขวานะครับ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์ คิว อาร์ Code นะฮะยังอยู่ฉนวนกั้นความร้อนหมุดทุกตัวยังอยู่นะครับอ่าตะเข็บเนี่ยนะเราแกะดูได้นะครับ เอาเล็บสัมผัสอ่าแบบนี้เดิมนะครับต่อมามาที่น็อตยึดฝากระโปรงครับท่านผู้ชม อ่าแบบนี้เนี่ยนะฮะสบายใจหายห่วงได้เลยครับน็อตไม่ขยับ นะไม่แกะไม่ถอดมาก่อนแบบนี้คัดสภาพเกรด A บวกบวกแน่นอนครับ น็อตซอกก็ไม่ถอดไม่แกะนะอ่ามองตรงนี้เห็นชัดๆเลยไล่มาถึงซุ้มโช้คเห็นไหมครับ อ่าเนียนๆเนี่ยเม็ดอาร์คไล่เรียงนะครับ จนมาถึงแก้ม แก้มเนี่ยจะมีน็อตอยู่แก้มคือชิ้นนี้นะเนี่ยมีน็อตยึดอยู่เห็นไหม ไม่แกะไม่ถอดนะครับเนี่ยเลื่อนออกได้เลื่อนออกเลื่อนเข้าได้พลาสติกตัวนี้นะครับและต่อมาคานนี่ฮะเม็ดอาร์คไล่เรียงรอยต่อคานเนี่ยความสม่ำเสมอ ไล่เรียงมาเลยนะฮะท่านผู้ชม จนถึงคานด้านหน้าเนี่ยเห็นชัดๆเลยเนี่ยนะฮะ พวก mark อ่าเม็ดอาร์คเนี่ยไล่เรียงมา ชัดๆจนถึงหม้อน้ำจนถึงกระเดื่องล็อกฝากระโปรงมองได้ชัดเลยมี marking อยู่ ก้มมองนะฮะ อ่าดูคานล่างนะฮะที่มีความโค้งรับกับกันชนหน้าอยู่ก็เดิมๆนะแล้วไล่เรียงมาจนถึงคานปีกนกด้านซ้ายเห็นไหมครับ อ่าด้านขวาพูดผิดด้านขวานะฮะเม็ดอาร์คชัดเจน จนถึงซุ้มโช้คนะฮะจนถึงน็อตยึดฝากระโปรงแบบนี้เดิมๆนะฮะสภาพเดิมๆครับนะฮะเครื่องยนต์ตัวนี้ สองพันสี่ร้อย ซีซีเบนซินล้วนครับท่านผู้ชม ห้องเครื่องเนี่ยนะฮะแบบนี้ผมฟันธงได้เลยว่าไม่มีชนหนักแน่นอนครับ มาถึงช่วงล้อครับท่านผู้ชมเป็นล้อแม็กอลลอยสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะฮะมาพร้อมกับยางมิชลินนะฮะซีรีส์ของยางนะครับก็ สองสามห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับปีของยางสัปดาห์ที่สิบหกปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะดอกยางก็ยังมีอยู่นะท่านผู้ชมแต่ด้วยปีเนี่ยนะฮะ ก็สมควรที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะเนี่ยมีริ้วรอยอยู่นะฮะอ่ามีไฟเลี้ยวด้วยมือเปิดเป็นโครเมียม มาพร้อมระบบ smart keyless นะฮะเส้นสายในการเดินด้านข้างก็ต้องบอกว่า เป็นรถที่สปอร์ตนะฮะท่านผู้ชมเจ้า Accord g เก้า เนี่ยสปอร์ตมากๆครับคิ้วกระจกทั้งสี่บานก็ตัดด้วยโครเมียมสวยงามยิ่งเป็นรถสีบรอนซ์เงินยิ่งสวยออกแดดยิ่งสวยท่านผู้ชมแล้วมันดูใหม่อยู่เสมอนะฮะมาถึงตรงนี้ผมพาดูโครงสร้างเริ่มจากประตูบานแรกเลยครับ เนี่ยดูจนชินนะฮะดูจนรู้เลย นะฮะแบบนี้เดิมๆอ่า เดิมๆดูซอกหน่อย ซอกนี้ยิ่งชัดเจนเลยนะฮะอ่าเดิมๆก้มมองตรงแป้น วางเท้าหน่อยเห็นหัวน็อตนะครับท่านผู้ชม เห็นหัวน็อตเห็นซับในนะฮะอ่าเห็นฉนวนกั้นความร้อน แบบนี้ไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำแน่นอนครับ ต่อมาก็แกะกระดูกงูนี่ เห็นไหม เม็ดอาร์คกลมๆคมๆเนี่ยนะฮะอ่าหลุมลึกๆเนี่ยแบบนี้นะฮะเดิมๆใส่คืนให้เรียบร้อย ด้านบนเสร็จแล้วก็ดูที่เสาด้วยนะอ่านี่ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คชัดๆนะฮะคมๆแบบนี้ โอเคไล่เรียงมาจนถึงเสา B นะฮะจะมีสติกเกอร์อยู่ นะครับกรประตูหมุด ดูหมุดบานพับนะประตูบานนี้ให้ดีนะฮะหมุดตัวบนหมุดตัวล่างไม่แกะไม่ถอดนะครับแบบนี้เดิมอ่าบานแรกผ่าน บานที่สองดูเหมือนกันครับ เนี่ยแบบนี้เดิมนะฮะเดิมแน่นอนนะครับ ต่อมากระดูกงูนี่แกะให้เห็นชัดๆเลย เห็นไหมครับเดิมๆแบบนี้อ่า ใส่คืนให้เรียบร้อยนะ ชายล่าง เห็นไหมครับ มีจุดเว้าสีอยู่ดูให้ดีนะ เนี่ยสัญลักษณ์เว้าสีสีไปไม่ถึง นะครับเดี๋ยวอีกด้านหนึ่งของตัวรถต้องเป็นเหมือนกันย้ำนะว่าต้องเป็นเหมือนกัน อ่า โอเค สะโพก ท้าย เจ้า จี เก้า เนี่ย Accord เนี่ยท้ายก็สวยท่านผู้ชมเห็นไหม ไฟเบรกก็สวยนะฮะเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายมีมาให้นะครับ อ่ากล้องมองหลังก็มีมาให้นะฮะมีสัญลักษณ์ Accord แล้วก็ i-VTEC นะครับอ่ารถมีริ้วรอยบ้างนี่เห็นไหม เนี่ยคันนี้มีตำหนิตรงนี้ เนี่ยรอยขูดขีดเนี่ย เห็นปะ แต่ไม่ต้องห่วงนะผมเก็บรายละเอียดให้เพิ่งซื้อเข้ามาครับ เปิดดูเลยนะฮะฝาท้ายมา ดูความเดิมเนี่ยเนียนๆแบบเนี้ยนะฮะ เนียนๆเลยนะฮะ เนี่ยตะเข็บต่างๆเนี่ยนะฮะเนี่ยแกะตรงนี้ดูยังได้เลย ดูนะ เนี่ยจะเห็นน็อตหนึ่งตัวเห็นไหมน็อตยึดฝาท้ายอยู่น็อตต้องไม่ขยับ อ่า ร่องน้ำรางน้ำชัดเจนครับนะฮะทั้งขวาและซ้ายเดิมๆต่อมามาดูที่เก็บสัมภาระนะฮะท่านผู้ชมก็จะบอกว่ากว้างมากๆเลยนะฮะ เอาเจ้า Accord เนี่ยนะฮะสามารถที่จะพับเบาะแถวที่สองได้มีสลักอยู่นะเนี่ยเห็นไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพับให้ดู เห็นไหม ดึงสลักแล้วสามารถที่จะพับเบาะ แล้วก็เก็บของได้นะฮะบางสิ่งบางอย่างเวลาที่เราไปห้างซื้อของใช้ที่มันมีความยาวนะฮะอย่างเช่นไม้ถูพื้นใช่ไหม อ่ายาวๆหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ สามารถที่จะเก็บได้นี่คือความอเนกประสงค์ครับ ต่อมาดูหลุมยางอะไหล่ เดิมๆเนียนๆนะท้ายไม่มีชน นะครับแห้งๆเลย นะครับอุปกรณ์ครบครับแม่ลงแม่แรงนะฮะอุปกรณ์ลากจูงเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลย นะท่านผู้ชม โอเคนะฮะแบบนี้ผ่าน นะครับสวยจริงแบบนี้สวยจริงครับ ปิด มาดูโครงสร้างแถบซ้ายกัน อืม เดี๋ยว เดิมๆแบบนี้อ่าโอเค นะครับดูกระดูกงู เดิมๆเห็นไหมฮะชัดๆเลย ชายล่าง จุดเว้าสีอ่ะเหมือนกันเห็นไหม เห็นไหมครับอ่าต้องเหมือนกันกับสองด้านเลยนะฮะรถยนต์ ผ่าน ต่อมาบานสุดท้ายครับด้านซ้ายมือเปิดเนี่ยเป็น smart keyless เหมือนกันนะ มาดูความเดิม เนี่ยโครงสร้างสวยต้องเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมเนียนๆนะฮะดูซอก อืม กระดูกงู ชัดๆเลยเห็นไหมครับ ชายล่างที่เสาบี เห็นไหมอ่า เสาบีด้านซ้ายนะฮะมีไฮไลท์อยู่ก็คือมีแผ่นเพจ แผ่นเพจเนี่ยต้องเดิมนะ สีเขียวๆเนี่ยหมุดต้องเดิมนะฮะมีเลขตัวถังเลขเชสซีอยู่นะฮะแล้วหมุดบานพับเห็นไหมครับ ชัดเจนนี่คือรถที่สวยอีกคันหนึ่งสภาพดีครับท่านผู้ชมดูหลังคาหน่อย ลูกยางสีดำปีเลยรถจอดในร่ม ฟันธงเลยว่ารถจอดในร่ม ถ้ารถจอดตากแดดนะไอ้คิ้วเนี่ยไอ้คิ้วหลังคาสีดำเนี่ยลูกยางเนี่ย มันจะซีด นะฮะนี่จากประสบการณ์เลยนะคันนี้จอดในร่มแน่นอนครับ นี่คือ Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล นะฮะ Navigator ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด โฉม Minor Change นะฮะบอดี้รอบคันผมดูแล้วเนี่ยฟันธงได้เลย ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำผมสามารถระบุในสัญญาซื้อขายได้ ผมสามารถให้ลูกค้าทดลองขับและนำรถไปตรวจสอบที่ศูนย์ Honda สาขาไหนก็ได้ด้วยความยินดีผมสามารถให้ลูกค้าพาช่างที่ดูรถยนต์มือสองเป็นมาดูที่เต็นท์ได้ผมสามารถให้ข้อมูลลูกค้า ทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการไปตรวจสอบก่อนได้ไม่มีปัญหา นี่คือความจริงใจแล้วก็ตรงไปตรงมาจากผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับผม โอเคครับท่านผู้ชมมาถึงช่วงล่างนะฮะ ผมยกนะฮะเจ้า Accord สองจุดสี่ อี แอล คันนี้ขึ้นห้อยเลยนะฮะเพื่อที่จะได้เห็นช่วงล่างแบบ ชัดๆกันไปเลยนะฮะอ่ะมาเข้ามาใต้ท้อง ในด้านหลังกันก่อนนะฮะนี่เห็นไหมครับเพลาหลังอ่าเขาเรียกคานหลังนะครับท่านผู้ชม marking ยังอยู่เลยจุดแต้มสีเห็นไหมครับ ช่วงล้อนะฮะโช้คไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะอ่าเดิมๆเลยนะครับนี่เห็นไหมเนียนๆเลยไม่มีสนิมด้วยเนี่ยนะฮะมีสัญลักษณ์ต่างๆ marking ยังอยู่นะฮะแล้วเนี่ยพื้นรถเจ้าของเดิมน่าจะพ่นชูดกันสนิมมานะฮะมีสีดำๆพ่นอยู่ติดอยู่นะครับ อ่ะไล่เลียงมานะฮะท่อไอเสียจนถึงใต้ท้องรถครับท่านผู้ชม อ่ามาถึงใต้ท้องรถนะฮะก็หมุดทุกตัวยังอยู่นะฮะเนี่ยคานเดิมๆนะฮะอ่า เดิมๆเลยใต้ท้องรถเห็นไหมครับ อ่าและนี่ <laughs> มีรอยครูดอยู่หน่อยนะฮะตรงหม้อพักท่อไอเสียเห็นไหมฮะอ่าอาจจะเป็นครูด ลูกระนาดนะฮะอ่าแต่ไม่ได้ชำรุดเสียหายนะครับ เนียนๆเลยนะฮะอ่าไล่เรียงมาจนถึงด้านหน้าครับท่านผู้ชมนะฮะคานด้านหน้า นะฮะอ่ามีนี่ฮะ เพลาขับนะฮะโช้คไม่มีรั่วไม่มีเยิ้ม นะครับทั้งสองข้างเลยเครื่องยนต์นะฮะสะอาดสะอาด อ่าเห็นไหมฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับท่านผู้ชมที่ ช่วงล่างดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปลองขับ step ต่อไปผมไปดูภายในรถแล้วก็ไปลองขับว่าเนี่ยจากที่เห็นด้วยสายตาเนี่ยมันโอเคแล้ว แต่มันไม่ได้ยืนยันว่าการขับขี่จะดีหรือไม่ดีมันต้องลองขับประกอบไปด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ช่วงล่างเนี่ย confirm ได้เลยว่าไม่มีสนิมนะฮะสะอาด เป็นรถที่ช่วงล่างเยี่ยมอีกคันหนึ่งครับ โอเคครับท่านผู้ชม ดูช่วงล่างกันไปแล้วนะฮะก็มาดูภายใน ห้องโดยสารบ้างนะฮะภายในตกแต่งด้วยสีดำครับเบาะหนังสีดำโอ้นุ่มสบายอ่ะ นุ่มมากนะฮะนั่งสบาย legroom headroom เหลือๆอยู่แล้วนะฮะสำหรับเจ้า Accord เริ่มจากแผงข้างก่อนเลยนะ กระจกไฟฟ้านะท่านผู้ชมตรงนี้ตกแต่งด้วยสีดำ piano black ตรงนี้ลายไม้ มีโครเมียมมือเปิดนะฮะม่านด้านข้างมีให้นะครับเห็นไหมมือจับไฟส่องสว่างอ่า โอเคสะอาดมากเลยเนี่ยนะฮะสะอาด เบาะด้านหน้านะฮะก็ใหม่นะครับมีกระเป๋าจิงโจ้ นะครับคอนโซลตรงกลางมีช่องแอร์มาให้นะครับสองช่องเบาะตัวนี้ปรับไฟฟ้า อ่า โอเคนะครับโดยรวมใหม่มากๆดูผมอ่าดูพรมดูพื้นดิ เนียนจริงนะฮะนี่คือรถที่เนียนจริงๆครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวังนะนี่คือที่เท้าแขนครับท่านผู้ชมตกแต่งด้วยสีดำ piano black สีดำเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ สีดำเขาเรียกดำมุกนะฮะมีเม็ดประกายยิบยับยิบยับด้วยนะสวย ครับเปิดมาใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำได้มีช่อง นี่ เอื้อมมือไปหยิบร่มนะฮะหยิบอะไรได้ที่ท้ายรถนะครับท่านผู้ชมเบาะใหม่มากนะฮะดูความตึงของหนัง ไม่เคยใช้หรอก มีแต่คนขับ นะฮะด้านหลังใหม่จริงนะฮะท่านผู้ชม ดูแลรถได้ดีมากๆเลยใหม่มากนะฮะไม่ได้อวย เอาใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วอ่ะใหม่จริงนะฮะใครมาเห็นเนี่ยนะฮะไม่รู้ว่าในภาพคลิปวิดีโอเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนกับผมหรือไม่นะว่ามันใหม่จริงอ่ะ อือหือ กลิ่นใหม่เลยอ่ะนะท่านผู้ชมม่านหลังเป็นไฟฟ้า ติ๊กเกอร์ยังไม่แกะเลยนะพลาสติกยังไม่แกะเลย นะครับใหม่มากเสาซีมีแอร์แบ็กด้วย คันนี้สะอาดจริงนะฮะแล้วก็เนี้ยบจริงด้วยครับท่านผู้ชม อย่าพลาดนะบอกได้เลยคันนี้อย่าพลาดถ้าหาอยู่นะอ่าเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่ครับ เข้ามานั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่แล้วนะฮะท่านผู้ชม ดูแผงข้างประตูก่อนใหม่จริงว่ะรถคันนี้ บุหนังนะฮะเนี่ยสีดำเป็น piano black กระจกไฟฟ้านะฮะ central lock ล็อกกระจกปรับพับกระจกไฟฟ้าและตรงนี้ memory seat สองตำแหน่งมือเปิดโครเมียมสวยมากเนียบเลยนะ เอามาดูเบาะที่ผมนั่งอยู่รถปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม หกปีเศษ รถหกปีกว่านะท่านผู้ชมหกปีกว่าดูปีกเบาะไม่ทรุด นี่หนังเดิมด้วยใหม่จริง นะฮะเบาะปรับไฟฟ้า นะครับตามมือมาเลยนะเนียนมากเลยมีด้านหลังด้วย ใหม่ นะครับที่เปิดถังน้ำมันที่เปิดฝาท้ายอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่นู่น นะอ่ะเก๊ะใส่ของนี่การลื่นไถลอีคอนประหยัดน้ำมันนะครับช่องแอร์เข้าไปที่เรือนไมล์เลย ด้านซ้ายเป็นวัดรอบนะฮะตรงกลางเป็นตัวเลขไมล์นะท่านผู้ชม มีตัวเลขให้ถึงสองร้อยหกสิบ นะฮะแล้วเลขไมล์ท่านผู้ชม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน วิ่งปีกิโลเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะเอาหารหกพอ นะฮะหารหก ปีหมื่นแปด น้อยมากนะฮะปีหนึ่งหมื่นกว่าโล โอ้ถือว่าน้อยมากครับท่านผู้ชมนะฮะส่วนเกด้านขวาก็จะเป็นความร้อนเครื่องยนต์แล้วก็เชื้อเพลิงในถังนะครับถัดออกมาที่คอพวงมาลัยนะฮะนี่ไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงไฟตัดหมอกด้านขวานะด้านซ้ายก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝน นะครับแล้วมี paddle shift ซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวกปรับเปลี่ยนเกียร์ที่คอพวงมาลัยได้พวงมาลัยหุ้มหนังตัดด้วยลายไม้ดูวัสดุก่อนมา เนี่ย มันใหม่ทุกอย่างมันดีทุกอย่างนะ ไม่โทรมอ่ะนะฮะเนี่ย cruise control ต่างๆใหม่มากเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้โลโก้อ่า Honda ใหม่มาก เนียบจริงนะฮะคันนี้เนียบจริง ถ้าหาสเปคนี้อยู่ มาดูคันนี้ก็จบ บอกได้เลยว่าจบ อ่ะเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันต่อครับ ดูเพดานท่านผู้ชมไม่มีรอยเจิมรอยยันนะสะอาดตาไม่มีหย่อนท้องช้างด้วยนะเนี่ย ใหม่มากนะครับ ที่บังแดดนะมีไฟส่องมีกระจก อ่าสองข้างเลยนะ นี่ที่ใส่กรอบแว่นนะฮะ ไฟส่องสว่างใช้ได้หมดนะครับกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงนะครับเสา A มีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยคู่หน้า นะครับกระจกไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะเจ้าของเดิมใส่ฟิล์มลามิน่ามาคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะฮะและนี่ หน้าจอ นะฮะ เป็นกล้องมองหลังเห็นไหม อ่าปรับระดับได้เนี่ยปรับระดับสายตาได้อยากชอบแบบไหน นะครับอ่า โอเคถัดลงมาเป็นหน้าจอแสดงผลนะฮะ Navigator นำทางช่องแอร์สองช่องนะครับ อ่าแล้วถัดลงมานะฮะก็จะเป็นระบบทำความเย็นเป็นแอร์ออโต้นะแยกอิสระให้ซ้ายและขวาเลยปรับความเย็นต่างกันได้ นะครับและนี่ push start นะฮะสีแดงๆ Engine Start Stop มานี่ดูประวัติหน่อย ที่คอพวงมาลัย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแท้ Honda นะครับ เปลี่ยนไปเมื่อเดี๋ยวนะ ไปใช้บริการที่บางซื่อแถวบางซื่อ นะฮะท่านผู้ชม วันที่สิบเดือนเก้า สองสาม ปีที่แล้วป่ะ อ่ากันยายนปีที่แล้วนะฮะท่านผู้ชมเพิ่งจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวมานะครับเดี๋ยวก็ต้องได้เวลาเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วนะนี่มันกี่เดือนแล้วอ่ะ สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ๋อสี่เดือนนะฮะท่านผู้ชมแต่เราเปลี่ยนระบบของเหลวให้ก่อนส่งมอบลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ถัดลงมาอ่าตรงนี้ก่อนเก๊ะ อ่าใหม่มากนะฮะแอร์แบ็กดูความใหม่ดิ โอเคนะครับความใหม่ท่านผู้ชมดู นะคอนโซล มีช่องเสียบ ยู เอส บี เก็บของได้นะฮะนี่ ที่ต่อบุหรี่ต่างๆเกียร์ เห็นไหมครับท่านผู้ชมม่านหลังไฟฟ้า อืม งี้ใส่ของได้นะฮะวางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้ นะครับใหม่มากนะฮะตรงนี้ใหม่ดูเบาะดิ เนียบจริงๆว่ะคันนี้ ที่เท้าแขนมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วย Power Outlet ด้วย Perfect ทุกอย่างแล้ว เหลือ step สุดท้ายการขับขี่เป็นยังไงไปกัน โอเคครับท่านผู้ชมออกถนนจริงกันครับ กับเจ้า Accord นะครับ สองจุดสี่ อี แอล Navigator นะครับ โอเคนะฮะ นั่งสบายนะครับพวงมาลัยจับได้เต็มไม้เต็มมือนะครับทัศนวิสัยดีช่วงล่างมีความแน่นๆนะครับเฟิร์มๆอ่า ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับให้พละกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ห้า จังหวะ รองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า ได้นะครับนี่เปิด เปิดไฟเลี้ยวซ้ายและ Honda Lane Watch ทำงานเห็นไหมครับที่กระจกมองข้างนะฮะเป็นกล้อง อ่า ก็มีเฉพาะ Honda นะฮะ โอเคเลยนะฮะมีความนิ่งๆแน่นๆนะท่านผู้ชม อ่า แต่มีเสียงเหมือนคล้ายๆ คล้ายๆลูกปืนลูกลอกนะฮะจะมีความดัง อ่า นะเข้ามารบกวนผม อืมเดี๋ยวจับ จับเสียงอยู่ นะฮะ ตรงนี้ต้องแก้ไข นะครับแต่อื่นๆดี เนี่ยมันมีเสียงเหมือนวู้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  ใช่ไหมได้ยินไหม อ่า ครับแต่อื่นๆโอเค เนี่ยอ่า อ่ามีเสียงดังของลูกรอกนะท่านผู้ชม แต่ตรงนี้เราแก้ไขก่อนอยู่แล้วนะครับ อ่าเอามาลองเนี่ยก็จะได้รู้แต่อื่นๆโดยรวมโอเค นะครับเกียร์เปลี่ยน smooth นะฮะช่วงล่างแน่นไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอม ขึ้นมานะฮะ เอส อาร์ เอส อาร์ ไม่มีนะครับ อ่าแอร์เย็นเร็ว จำดูหน่อยตรงนี้ อืม นิ่งๆนะแข็งๆหน่อยนะฮะ Accord เขาจะไม่นิ่มเหมือนกับ Camry นะฮะจะไม่ย้วยเหมือนกับ Camry นะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะท่านผู้ชมที่น่าใช้นะครับราคาจับต้องได้ วันนี้เหลือ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทประหยัดไปล้านหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมออกห้างล้านหกกว่า นะครับประวัติดีบอดี้สวย นะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะฮะเลขไมล์รับประกันนะครับภายในไม่โทรมนะฮะสะอาด นะครับเดี๋ยวผมต้องเก็บรายละเอียดนะฮะเรื่องสี นะครับดูความเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ เนี่ยฮะอาจจะมีเสียงลูกรอก อ่าลูกปืนลูกรอกดัง นะครับตรงนี้ก็ต้องเช็คก่อน นะครับ อ่ารถมันเพิ่งเข้ามานะครับเอามาลองแบบนี้ก็จะได้รู้ ไม่จำเป็นต้องรีวิวให้ได้ยินก็ได้นะไม่ต้องจำเป็นรีวิวต้องบอกก็ได้นะ ถูกปะล่ะ นะแต่นี่ เราก็รีวิวไปตามเนื้อผ้า นะครับไอ้สิ่งพวกนี้มันไม่ใช่คอขาดบาดตาย นะครับ มันแก้ไขได้ นะ เออที่แบบว่าคอขาดบาดตายเลยก็คือ รถชนหนักมานะฮะยับมาเงี้ยแล้วมาบอกว่าสวย นะบอกว่าเกรด A นะฮะแบบนั้นคงจะไม่ใช่ นะครับ เชื่อผมท่านผู้ชมว่าคันนี้ นะฮะสภาพดี เนี้ยบ ทุกอย่างมันใหม่หมดเนี่ยมันฟ้องในตัว นะครับเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะฮะแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำ ดาวให้เยอะเข้าไว้ผ่อนให้น้อยปีดอกดอกเบี้ยรถยนต์มือสองมันแพงกว่าป้ายแดงอันนี้ทุกคนทราบอยู่แล้ว นะครับ นี่คือการซื้อรถยนต์มือสองให้คุ้มค่าเท่านั้นเองนะครับ ส่วนส่วนนะฮะท่านใดจะจัดเต็ม นะครับก็ไม่มีปัญหาครับผมตอบโจทย์ได้ ตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ เครดิตดีก็ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ แต่แค่แนะนำนะฮะในสิ่งที่มันคุ้มค่าต่อการซื้อรถยนต์แบบจัดไฟแนนซ์เท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชม คันนี้ผมรับปากว่าสภาพดีนะครับท่านผู้ชม ใครมาดูแล้วมาลองขับแล้วไม่ผิดหวัง เป็นอีกหนึ่งคันที่บอกได้เลยว่าอยู่กับผมไม่นานครับ ครับท่านผู้ชมและนี่คือ Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด ครับ วันนี้ขายแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ต้องถือว่าราคาเบามากๆ บอดี้รอบคันผมดูแล้ว ช่วงล่างผมดูแล้ว ภายในก็ดูแล้ว ทดลองขับก็ทดลองแล้วนะครับ มีจุดตำหนินะฮะ ก็อย่างที่บอกไปนะฮะ เสียงลูกปืนลูกลอกนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะฮะ เราแก้ไขให้ก่อนที่จะเอามาตั้งขายจริงอยู่แล้ว แต่เผอิญรถมันเพิ่งซื้อเข้ามา ผมก็ตั้งใจที่จะรีวิวให้รับรู้ไปเลยว่าตอนที่เข้ามาเนี่ยสภาพเป็นอย่างไรเท่านั้นเองนะครับ หากใครอยากได้นะครับ ก็โทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า นะฮะ ผมลงเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ผมรับสายเองนะครับท่านผู้ชมรับสายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับ ขอย้ำจุดยืนครับ ผมนำเสนอด้วยความจริงใจนะฮะ มีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลาง ที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ คันนี้ราคาดีมากครับท่านผู้ชม รีบเลยนะ อยู่ไม่นานแน่นอนครับ